นโยบายข้อแรกของพรรคภูมิใจไทยและทุกๆพรรคการเมืองคือสมาชิกพรรคทุกคน ต้องเคารพเทิดทูนและธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันสำคัญของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติจะปกป้องมิให้บุคคลใดหรือองค์กรใดกระทำการอันเป็นการล่วงละเมิดหรือทำให้เสื่อมเสียทั้งจะดำเนินการสกัดกั้นปราบปรามกำจัดบุคคลและองค์กรที่มีพฤติกรรมเป็นภัยต่อความมั่นคงของสถาบันสำคัญของชาติอย่างถึงที่สุดปกป้องสถาบันเทิดทูนพระมหากษัตริย์ ครั้งแรกของประเทศไทยที่คนไทยทั้งชาติได้ร่วมถวายความจงรักภักดีและร่วมชมพระมหากรุณาธิคุณกับภาพยนตร์เทิดพระเกียรติและ โฟร์ ดี Visual Light and Sound Show ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กระทรวงมหาดไทยจึงได้จัดทำโครงการเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติเพื่อส่งเสริมความสมานฉันท์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อเป็นการขยายผลกิจกรรมไปสู่ประชาชนในภูมิภาคห่างไกลทั่วประเทศได้มีโอกาสซาบซึ้งและชื่นชมในพระบารมีของพ่อแห่งแผ่นดิน ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครั้งแรกที่พสกนิกรชาวไทยเกือบ สี่หมื่น คนและเรือถวายพระพร ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลำกลางแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมการปล่อยโคมลอยที่มากที่สุดถึง แปดพันสี่ร้อย โคมเพื่อเฉลิมพระเกียรติครั้งยิ่งใหญ่เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสาม พรรษาโครงการอาสาสมัครปกป้องสถาบัน อสป โดยกระทรวงมหาดไทยที่เดินหน้านโยบายปกป้องสถาบันเพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์ โดยมอบหมายให้กรมการปกครองจัดทำโครงการอาสาสมัครปกป้องสถาบันขึ้น เพื่อเป็นพลังในการเฉลิมพระเกียรติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และสร้างความสามัคคีให้กับประชาชนขอให้จังหวัดดำเนินการให้มีอาสาสมัครปกป้องสถาบันอำเภอละไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คน ปัจจุบันเรามีอาสาสมัครรวมกันกว่า หนึ่งล้านแปดแสน คนไว้เป็นพลังสำคัญในการปกป้องสถาบันต่อไปและกิจกรรมส่งเสริมความจงรักภักดีอีกมากมาย นี่เป็นสิ่งยืนยันของความตั้งใจจริงในการปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และจะเป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยทุกคนจะยึดถือยึดมั่นและปฏิบัติกับนโยบายที่เรายืนยันตั้งใจที่จะทำตลอดไปและสิ่งต่อไปนี้ถือเป็นภารกิจของสมาชิกพรรคภูมิใจไทยที่จะตอกย้ำในการปกป้องสถาบันอย่างดีที่สุด กับโครงการบ้านฉันรักพระเจ้าอยู่หัว ด้วยความรักด้วยภักดีด้วยจิตใจ พรรคภูมิใจไทย